นั่นแหละพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าเด้พี่น้อง บ่แม่นหัวค่ำเด้นี่ ข้อยสินอนดอก มันตื่นเด้บัดนี้ แล้วก็ขึ้นมาเหยียบหน้าเฮาเจ้าพี่น้อง พุ้น พุ้นน่ะ เอาลงไป พุ้น นี่ล่ะพี่น้อง ข้อยอยู่บ้านเป็นจั่งซี้ล่ะ ข้อยบ่ได้นอนดีดอก แต่มันสร้างหน้าเวียกนอนคราวเดียวก็ตื่นมาเล่น โอ้ย ข้อยจะเบื่อหลาย มึนหลาย อันก็ได้ บ่มาหูเมีย <laughs> ข้อยนอนถ่ายพี่น้อง เที่ยงคืนกว่าอยู่ เที่ยงคืนครึ่ง มึนบ่ แต่ว่า <laughs> กวนบักบูมมาเด้บาดนี้ มันเห็นแมงบ่จักเพิ่น โอ้ย พากันหาหยังน้อเนาะ เนื้อจ้อน หาหยังครับจ้อน โอ้ย เพิ่นน่ะ บูมก็นอนหลับบ่รู้เรื่องเนาะ เหยียบเอิกมันไป มัน <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันอยู่บ้าน คันนอนป่ายางให้นอนอยู่นี่มันบ่อยู่บ่เซาซุมเนี่ย เพิ่นซอกของซอกเครื่องไปเด้ เออ ไป รื้อไป บูมมันใหญ่เอ้ย บ่อยากถ่ายติดบูม มันบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องเนี่ย จั่งซี้ล่ะ บ่อยู่ได้เซาดอก นอนอยู่บ้านน่ะ